ไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับล่าสุดทางด้านของโรงไฟฟ้ากระบี่ครับได้มีการเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสาขากระบี่นะครับพื้นที่กว่าสามร้อยไร่แล้วก็มีการดำเนินคดีสำหรับผู้ที่บุกรุกด้วยครับ นายสมปราบปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจัดการขอไปครับจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบสองสาขาจังหวัดกระบี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่าสามร้อยนายนะครับได้เข้าทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่พักอาศัยพืชผลอาสินของผู้ที่บุกรุกพืชสวนปาล์มน้ำมันของสำนักงานเหมืองกระบี่นะครับโรงไฟฟ้าจังหวัดกระบี่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในพื้นที่ของหมู่ที่สองบ้านห้วยโศกและก็หมู่ที่สี่บ้านห้วยบ้านควนยูงครับอยู่ที่ตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
โดยก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพล สาม ราย พร้อมชาวบ้าน สิบเอ็ด ราย เข้าไปบุกรุกพื้นที่ปักหลักจับจองพื้นที่ และขึงรั้วลวดหนามทำรั้วปิดกันทางเข้าและออก ทั้งตัดโค่นล้มต้นปาล์มน้ำมัน และหยอดยาฆ่าต่อต้นปาล์มน้ำมัน และปลูกต้นปาล์มน้ำก้าน้ำมันนะคะ อายุ สอง ปีขึ้นทดแทน ซึ่งเป็นการทำลายทรัพย์สินของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มาตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นพื้นที่ของรัฐที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เข้าใช้ประโยชน์ ซึ่งได้รับการเพิกถอนจากการเป็นค้ากลุ่มคุ้มครองป่าค่ะแหลมกรวดและป่าคลองบางพึ่ง ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกลุ่มนายทุนฐานกระทำความผิด บุกรุกยึดถือครอบครองและทำให้เสียทรัพย์สิน ทรัพย์ที่ดินการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินคดีทางแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายด้วยค่ะ
ซึ่งขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและก็พืชผลอาสินนะครับของกลุ่มนายทุนนะครับผู้ที่บุกรุกก็มีนายบุญยิ่งครับได้มีการนำคนงานนะครับกว่า ยี่สิบ คนพร้อมด้วยรถเทรลเลอร์บรรทุกรถแบ็คโฮนะครับมาปิดทางเข้าออกนะครับของสำนักงานเหมืองการไฟฟ้าจังหวัดกระบี่เจ้าหน้าที่จึงได้เปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับเข้าไปในแปลงที่ดินที่มีการบุกรุกเมื่อกลุ่มนายทุนทราบข่าวจึงได้มีการเคลื่อนย้ายรถดังกล่าวออกไปในพื้นที่อื่นนะครับจนเกิดการเขาเรียกว่าโต้เถียงเกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่จึงได้มีการเข้าไปทำลายต้นปาล์มน้ำมันและก็สิ่งปลูกสร้างพร้อมนำของกลางนะครับไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันและก็แจ้งดำเนินคดีต่อไปครับ